สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วนกินง่าย ชาแนล นะครับมื้อนี้มากินข้าวกับกบอ้วนนะครับ กินข้าวแลงครับเลิกงานมาครับ มากินข้าวกันครับกัน หมก ขี้ปลานะครับนะครับหมกขี้ปลานิลครับหมกท้องมันนะครับ ท้องปลานิลนะครับ ที่กบอ้วนซื้อว่าตลาดนะครับมาหมกนะครับเนี่ยครับ คือมันคือที่เพิ่นว่าเอาไปต้มนะครับ แล้วมันได้ผ่าท้องมันออกนะครับกบอ้วนก็ไปขอซื้อมันมานะครับ มีผักกันเลียนพร้อมนะครับนะครับ ว่าต้องปานมันนะครับนะครับขออนุญาตใส่เขาค้นนะครับ นะครับขอค้นในเบื้องนะครับนะครับ นะครับ หยอกกันมันหน่อยหนึ่งนะครับท้องปลานิ้นครับ ขึ้นขีปลานิ้นนะครับนี่ครับมีค่ากันเรียนผมนะครับ พอกูวันกับมักกินนะครับ มันจะออกขมๆหน่อยหนึ่งนะครับ นะครับผมวันก็จะกินประจำนะครับ วันนี้มากินในปีน้องเบื้องนะครับฝากกดไลค์ฝาก เบื้องคลิปให้จบนะครับหากกดติดตามกบวันนะครับ เพื่อกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับนะครับ นะครับ วันนี้มาในเมนูหมก อุจจาระปลาครับ <laughs> อุจจาระปลานะครับบอกมันๆนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับเพราะว่าซิมเล่ามือนะครับนะครับ ปลามันติดแซ่บตรงไหนนะครับเพราะว่ามันเฮ็ดกินประจำนะครับนะครับนะครับคุยคำนี้นะครับ นะครับ อืม บอกขมๆหน่อยนึงครับว่าปลาไม่ สาดด้วยครับว่าเป็นปลาเป็นปลาเกลือนนะครับ อร่อยนะครับ นะครับหากินยากนะครับ มาเกี่ยมกันนะครับขอแรงนะครับ หลังจากเลิกงานมาครับ อืมอร่อยครับ กลับไปครับอืมหอมครับ ผมผมหน่อยนึงนะครับ ผม หัวอาหารว่าครับ ขอแรงกับบวนเลยครับเอิ้นทุกคนครับ รอเรียบ <coughs> คำใหญ่ไปแล้วครับ ขมครับ หมกขี้ปลาครับ หรือว่าอุจจาระปลานะครับ จอดเลยนะครับ เอาไปอยากลองเห็นลองมือนะครับ มันมีขายอยู่ตลาดด้วยครับว่ามัน มันขายปลานิลนะครับ ไปเอา เออครับมาเลยครับ ครับเนี่ยครับสวัสดีครับ